Bonjour à tous et à toutes. Comment allez-vous? สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากฝรั่งเศส เมืองเซนต์มารีเลอแพน หมู่บ้านเอฟเพซลเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ด้วยความที่ไม่ได้ออกไปไหนค่ะ แล้วก็พอดีผู้ชายว่าง ผู้ชายก็เลยชวนออกมาขับรถเล่นกันค่ะ ก็มาดูหิมะกันนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะทุกคน เป็นคลิปที่ออกมาดูหิมะในช่วงที่มีแสงแดดนะคะ วันนี้เป็นวันแรกค่ะเพื่อนๆที่มีแสงแดดนะคะ ก็เลยเอาตัวเองออกมาตากแดดนิดนึงค่ะทุกคน เนื่องจากว่าไม่ได้เจอแสงแดดหลายวันแล้วนะคะทุกคนจริงๆแล้วก็ไม่ได้ไปขับรถที่ไหนไกลนะคะเพื่อนๆ เจแค่มาแถวบ้านแถวหมู่บ้านแถวเซนต์มารีเลอแพนเนี่ยแหละค่ะทุกคน แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปดูป่าเห็ดที่เคยมาเก็บเห็ดกันนะคะ ว่าบรรยากาศจะเป็นแบบไหนนะ มีหิมะมีแสงแดดแบบนี้จะสวยแค่ไหนนะคะ อันนี้เป็นระหว่างทางค่ะทุกคน อันนี้เป็นระหว่างทางเป็นเส้นขนานกับสปีดเวย์นะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆก็จะเห็นรถบ้างประปรายนะคะทุกคน เนื่องจากว่าคลิปนี้เจถ่ายช่วงวันหยุดนะคะ รถบนสปีดเวย์ก็จะไม่ได้เยอะนะลอดใต้อุโมงค์นี้ไปก็จะเป็นป่าเห็ดของเราแล้วนะคะ นี่เป็นยังไงบรรยากาศสวยไหม ต้องบอกว่าสวยมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าใครได้มาลองสัมผัสแล้วจะได้เห็นแล้วก็จะได้รสสัมผัสรสความชุ่มฉ่ำหัวใจกับบรรยากาศที่มีหิมะปกคลุมแบบนี้นะคะ สำหรับเจชอบมากๆเลยค่ะทุกคน หนาวแค่ไหนก็ทนได้นะคะอันนี้เป็นทางที่จะไปเข้าป่าเห็ดแล้วนะคะ สวยไหม อันนี้ขอซูมให้เห็นชัดๆนะว่าบนต้นไม้จะมีแค่มีหิมะเกาะเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน และถ้าเกิดกระทบแสงแดดก็จะสวยมากๆเลยค่ะ ต้องบอกว่าว้าวมากๆเลยนะคะสำหรับ อ่า บรรยากาศแบบนี้นะ หาที่ไหนไม่ได้นะ หาในเมืองไม่ได้ ต้องหาในบาง ในชนบทแบบนี้นะคะทุกคน ถึงจะได้เห็นนะ สวยไหม คิดถึงบรรยากาศเมืองไทยนะคะ ที่มีน้ำค้างเกาะยอดหญ้านะ แต่สำหรับที่นี่ค่ะ หิมะเกาะยอดหญ้ากิ่งไม้ใบไม้ แบบนี้สวยมากๆ สวยไปอีกแบบ สวยคนละแบบนะคะทุกคน อันนี้คือสุดๆเลยค่ะ สวยมากๆค่ะทุกคน อ่า นี่ซูมให้เห็นชัดๆนะว่ามีหิมะเกาะเต็มไปหมดเลยค่ะ ตามกิ่งไม้นะ สวยมากๆค่ะ และยิ่งโดนแสงแดดแสงอาทิตย์นะ จะยิ่งสวยมากๆ ตัดกับท้องฟ้าสีฟ้าสีครามสีน้ำเงินแบบนี้ก็ดูแบบ เหมือนสวรรค์บนดินเลยค่ะทุกคน คลิปนี้ต้องบอกนะคะเพื่อนๆว่าเป็นคลิปขัดตาทับนะ เนื่องจากว่าเจพยายามอัพคลิปเอ่ออีกคลิปหนึ่งค่ะ ซึ่งยาวประมาณ สิบแปด นาทีกว่าๆนิดๆนะคะ แต่ไม่สามารถอัพขึ้นได้นะคะ เนื่องจากว่าอินเทอร์เน็ตที่บ้านช้ามากๆค่ะ สมกับเป็นชนบทบ้านนอกฝรั่งเศสจริงๆเลยค่ะ แถมช่วงนี้อากาศหนาวหิมะตกหนักแบบนี้นะคะ ทำให้ไฟฟ้าก็ดับค่ะทุกคน คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าทุกอย่าง รุมมารุมมาตุ้มกันไปหมดเลยค่ะ ทำให้ไม่สามารถอัพคลิปนั้นได้นะคะ ซึ่งพยายามอยู่หลายรอบมากแล้วค่ะ บ้านเพื่อนๆในต่างแดนเป็นเหมือนกันไหมคะทุกคน ที่ อ่า ถ้าอากาศชื้นสูงขึ้น อากาศติดลบแบบนี้ มีหิมะตกแบบนี้ สัญญาณไฟฟ้าก็จะตะ จะติดติดดับดับๆนะคะ ที่หมู่บ้านที่เจอยู่ก็ อ่า เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เนื่องจากว่าอากาศชื้น อากาศติดลบนะคะ ทำให้กระแสไฟฟ้าไม่เพียงพอในการใช้นะคะ ในบางช่วงบางเวลาก็จะ ตัดโดนตัดกระแสไฟนะคะทุกคน เพื่อ อ่า สลับกันใช้กระแส กระแสไฟในระหว่างหมู่บ้านนะคะ เป็นไงคะ สมกับเป็น อ่า บ้านนอกฝรั่งเศสหรือชนบทในฝรั่งเศสกันหรือยัง แต่ต้องบอกว่าบรรยากาศและธรรมชาติที่นี่สวยมากๆเลยค่ะ ก็ต้องยอมค่ะ เพื่อที่ อ่า จะปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง ปรับ ปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับพื้นที่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อาจจะไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันนะ อาจจะได้ยินแค่เสียงค่ะ เอาไว้คลิปต่อไปหรือในคลิปที่เจจะพยายามอัพขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ค่อยมาเจอหน้ากันเห็นหน้ากันนะคะทุกคน วันนี้ก็ฟังเสียงกันไปก่อนนะ อย่าเพิ่งหนีหายกันไปไหนก่อนนะคะ รอกันก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งคลิปหน้านะคะ และตอนนี้ค่ะ ตอนนี้ก็มาชมบรรยากาศธรรมชาติแบบสวยๆแบบนี้กันไปนะคะ แล้วก็ระหว่างทางผู้ชาย อ่า จะไปเยี่ยมแม่ย่าไปกินไปดื่มกาแฟกับแม่ย่านะคะ เนื่องจากว่าบริเวณนี้ อ่า ใกล้กับบ้านแม่ย่าแล้วค่ะ ก็เลยจะถือโอกาสไปดื่มกาแฟกับแม่ย่าค่ะ เพราะว่าไม่ได้มาหาแม่ย่าสักพักแล้วค่ะทุกคน ป่านนี้คงบ่นเยอะแล้วค่ะ แถวบ้านแม่ย่าหิมะจะหนากว่าที่บ้านที่เจพักอยู่นะคะทุกคน เนื่องจากว่าบ้านแม่ย่าจะเป็น อ่า เนินเขาที่สูงกว่าที่หมู่บ้านที่เจอยู่นะคะ อ๋อ ต้องบอกก่อนว่าแม่ย่ากับบ้านที่เจพักอยู่อยู่คนละหมู่บ้านนะคะทุกคน สูงกว่า เป็นภู เป็นพื้นที่ภูเขาค่ะ เนินเขาภูเขาที่สูงกว่านะ ทำให้มีหิมะเยอะกว่าและก็หนากว่านะคะทุกคน และก็สวยกว่ามากๆเลยค่ะ อ่า แล้วถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปถ่าย อ่า บรรยากาศแถวบ้านแม่ย่ามาฝากกันนะคะ ส่วนวันนี้ อ่า ขอตัวไปดื่มกาแฟบ้านแม่ย่าก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้มีแค่ อ่า ขับรถพาชมวิวบรรยากาศหิมะสวยๆแค่นั้นค่ะทุกคน แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าสัญญาค่ะว่าจะเจอกัน เอ่อ เห็นหน้ากันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปแล้วนะ อาเบียนโต อาวา บ๊ายบายค่ะ